สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน 2564 นี้นะคะ โชคและลาภลอยจะมากันแบบฟุกๆ แล้วก็ค่อนข้างเด่นด้วย เหตุเพราะว่าดาวพระเกตของคุณนั้นเดินเข้าสู่ภพเรือนแห่งโชคลาภค่ะ อะไรที่ตั้งใจไม่ค่อยจะได้หรอก แต่อะไรที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมันจะมาแบบดีมาแบบฟุกสุดๆ มาแบบไม่คาดฝันไปเลย ในเดือนนี้นะคะ ดาวหน้าที่การงานของเจ้าชะตาสถิตอยู่ในตำแหน่งที่เป็นราชาโชค และแม้ว่าดาวเกิดของตัวเองจะได้ตำแหน่งนิด หรือเรียกว่าดาวมีพลังไม่มากพอ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังอะไรหรือไม่ และต้องทำอะไรให้มันดีไปตลอดรอดฝั่งในเดือนมิถุนายนนี้ เนื่องจากว่าดาวมันเป็นราชาโชคในภพเรือนมรณะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเนื้อๆเน้นๆกันภายในคลิปเลยค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ ลัคนาก็คือผู้ที่นำวันและเวลาเกิดไปผูกดวงหาลัคนาหรือเรียกง่ายๆว่านำช่วงเวลาเกิดของคุณไปหาลัคนานั่นเองค่ะ ส่วนราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ถ้าใครอยากฟังแอดมินพูดเร็วขึ้นนะคะ ลองไปตั้งค่าสปีดหรือว่าความเร็วให้อยู่ที่ 1.2 หรือ 1.5 จะฟังแล้วสนุกมากขึ้นค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอังคาร ซึ่งในเดือนนี้ดาวพระอังคารยังคงมีตำแหน่งเป็นนิจก็คือมีฤทธิ์น้อยลงนั่นเอง เจ้าชะตาช่วงนี้ก็รู้สึกเหมือนคนที่ไม่ค่อยมั่นคงในตัวเอง หรือเรียกว่าบางทีก็ลังเลในบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะตัดสินใจไปแล้ว หรือว่าฟันธงไปแล้วว่าจะเลือกแบบนี้จะทำแบบนี้จะคิดอย่างนี้ ก็ต้องกลับออกมาคิดใหม่ กลับออกมาตัดสินใจใหม่ ทีนี้สำหรับชาวพิจิกแล้วนะคะ ดาวพระอังคารนั้นนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนตัวเองแล้ว ยังเป็นดาวอริหรือว่าดาวอุปสรรคของตัวเองอีกด้วย ชาวพิจิกนั้นเวลาที่เกิดอุปสรรคหรือเกิดสิ่งที่ทำให้งานของคุณนั้นไม่ตรงไปกับความคาดหวังของคุณ ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคิด อุปสรรคส่วนหนึ่งมักจะมาจากตัวเองอยู่เสมอเลย อย่างที่แอดมินชอบบอกให้ฟัง ยังไงก็ตามลองไปฟังอ่านคนผ่านดาวอ่านเขาจากลัคนาราศีพิจิกกันนะคะ ซึ่งตอนนี้แอดมินกำลังทำคลิปชุดนี้อยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้ทำถึงลัคนาราศีกรกฎแล้ว แล้วก็หยุดไปก่อน เพราะว่าจะต้องมาทำประจำเดือนหน้าให้ทุกคนได้ฟังกันก่อน ดังนั้นกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่แอดมินอัปเดตคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ขึ้นเตือนแล้วก็ได้เข้ามาฟังกัน ลองฟังดูนะคะ จะได้รู้จุดเด่นจุดด้อยจุดที่ต้องโชว์ จุดที่ต้องดัน จุดที่ต้องแก้ไขของลัคนาราศีของตัวเอง มาถึงที่ว่าเมื่อดาวพระอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้ว แล้วเข้ามาสู่ภพสุภะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยคือประมาณวันที่2มิถุนาทีนี้ความมั่นอกมั่นใจน้อยลงเสริมกำลังใจได้ค่ะ ด้วยการรู้สติรู้ตัวเอง ในส่วนของความเป็นอรินั้นน่ะก็ดีนะที่อังคารเป็นนิจอยู่บ้าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้วยความเป็นอริ อรินั้นจะได้น้อยลง ทีนี้วิธีแก้ไขแล้วก็เพิ่มกำลังใจให้ตัวเองก็อย่างที่แอดมินบอกนะคะว่าให้มั่นใจในตัวเองด้วยการแสวงหาข้อมูลให้มากที่สุดสำหรับประกอบการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ทำมันลงไปเมื่อข้อมูลมันครบถ้วน ดาวตัวเองเดินเข้าสู่ภพเรือนสู่พระภพเรือนแห่งความสำเร็จทั้งที จะต้องมั่นอกมั่นใจ แต่ด้วยความมีอริเป็นตัวเองแบบนี้ แอดมินก็เลยต้องบอกว่าให้กลั่นกรองข้อมูลทุกอย่างจาก สิ่งรอบข้าง จากข้อมูลรอบข้าง ทุกๆสิ่ง เปิดรับทุกๆอย่างเอามาวิเคราะห์ แล้วเมื่อแน่ใจแล้วทำลงไปให้หนักแน่นให้มั่นคง แล้วก็เดินหน้าต่อไปเลยนะคะ อย่าปล่อยให้ช่วงเวลาที่ดาวเจ้าเรือนตัวเองเดินเข้าสู่ภพสู่ภะผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ มันมีอีกคำทำนายหนึ่งสำหรับดาวที่เดินแบบนี้ด้วยนะคะ ว่าเจ้าชะตาอาจจะต้องเดินทางไกลในระยะนี้เหมือนกัน คือถ้าไม่ติดโควิดแอดมินก็จะฟันธงว่าจะมีการติดต่องานทางไกลหรือเดินทางไกลไปติดต่องานกับชาวต่างชาติหรือไปเที่ยวต่างชาติกับคู่ครองคนรัก เพราะว่าจะได้กุมร่วมกับดาวคู่ครองคนรักหรือว่าดาวพระศุกร์ซึ่งอยู่ในตำแหน่งราชาโชคในภพเดียวกันตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนเป็นต้นไปด้วยนะคะ ในช่วงนี้สิ่งที่แอดมินอยากให้ชาวพิจิกระมัดระวังมากๆก็คงจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ เพื่อนๆหรือคนรู้จักเนี่ย ส่วนมากในระยะนี้ก็ต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบให้มากขึ้นว่าใครจะมาขอให้ร่วมลงทุนลงแรงร่วมซื้อร่วมหุ้นร่วมหาอะไรก็ตาม ให้ระมัดระวังการเจรจาที่เผลอพลั้งไปรับปากโดยประมาทยังไม่ได้ไตร่ตรองนะคะ เพราะว่าทั้งดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นั้นยังมีอีกสถานะหนึ่งก็คือเป็นเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนวินาศของชาวพิจิกอย่างที่แอดมินบอกไปเมื่อสักครู่ ดังนั้นรู้ไว้ไม่ได้เสียหาย ระวังไว้ไม่ได้เสียเปล่าแน่ๆ แอดมินจะทำนายอย่างนี้เพียงแค่เรื่องดีๆก็ได้ แต่ไม่บอกเรื่องร้ายๆก็ได้ คนฟังจะได้ชอบเวลามาฟัง แต่จริงๆแล้วในทุกๆเดือนเดี๋ยววันเวลาก็ผ่านไปเดี๋ยวผู้ฟังก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีเรื่องทุกเรื่องไม่ได้มีแง่ดีแง่เดียว ดังนั้นแอดมินจะต้องพูดเรื่องร้ายไว้ให้ฟังด้วยเพื่อที่จะได้ระมัดระวังความเสียหาย ความเสียหายที่จะเกิดในกรณีที่ดาวเดินแบบนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังความเสียหายจากผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าผู้อาวุโส อาจจะมีเรื่องของการถูกทรยศหักหลังบอกเราแบบนี้แต่ไปทำแบบนี้ อาจจะมีเรื่องของการเสียชื่อเสียงเกียรติยศเอาเราไปนินทาหรือว่าเอาเราไปใส่ในโซเชียลให้เราเสียหายนะคะ อันนี้เกิดขึ้นได้ในส่วนของดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนั้น แม้ว่าการติดต่อสื่อสารของชาวพฤษภในปี2ปีนี้แอดมินยกให้เป็นที่1ของทุกลัคนาเลยยิ่งเรื่องเพื่อนฝูงพี่น้องนั้นเรียกว่าพึ่งพากันได้เพราะว่าเสาร์เป็นเกษตราธิบดีจะเล่นหุ้นจะเข้าสมาคมจะทำการสิ่งใดที่ต้องอาศัยการพูดจาทำสัญญามันจะได้เล็งผลเลิศแต่ทำไมแอดมินบอกให้ระวังเพราะว่าดาวอังคารกับดาวพระศุกร์เตือนไงดังนั้นจะต้องเวทน้ำหนักให้ดีนะคะว่า ระหว่างที่แอดมินบอกว่าพันธุเอก ดาวพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีมันมั่นคงอ่ะมันมีเรื่องพี่น้องมั่นคงแต่ดาวอังคารกับดาวพระศุกร์บอกว่าเฮ้ยมันต้องระวังเรื่องการติดต่อกับพี่น้องติดต่อกับญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะต้องเอาไปเวทน้ำหนักให้ดีและช่วงระยะเดือน2เดือนนี้แอดมินยิ่งจะบอกให้รอบคอบให้มากเพราะว่าดาวพระศุกร์นี่เขาเดินอยู่ประมาณนี้แหละค่ะดาวพระศุกร์ทับอังคารอยู่ใน1เดือนถึง2เดือนแล้วก็มะเร็งกับพระเสาร์มันจะเกิดปัญหากุกขักหรือว่ามีอุปสรรคล่าช้าขึ้นมาได้เกี่ยวกับเรื่องของการงานการติดต่อหรือว่าการทำสัญญาอะไรก็ตามที่ชาวพิจิกกำลังดำเนินการอยู่นะคะทีนี้เรื่องของเงินในเดือนมิถุนายนนี้นะคะดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นยังสถิตอยู่ที่ลัคนาราศีกุม เรือนพันธุแสดงว่าเงินทองที่จะเข้ามายังมีกระแสที่เกี่ยวพันกับบ้านเรือนบ้านช่องที่ดินทรัพย์สินนะคะชาวพิจิกบางคนเนี่ย อาจจะกำลังมองหาบ้านรถที่ดินอยู่ก็ได้หรือบางที ถ้ายังไม่มีบ้านก็ยังไม่มีบ้านเลยบ้านหลังแรกก็กำลังจะมากำลังมีความชัดเจนในการอยากจะหาซื้อบ้านซื้อสถานที่เพื่อประกอบการอะไรบางอย่างจนถึงบางคนก็อยากทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเช่นทำบ้านไปเป็นรีสอร์ททำไร่ให้คนมาเที่ยวหรือว่าทำบ้านให้เช่าอะไรในทำนองนี้ซึ่งมันโดดเด่นมากในดวงของชาวพิจิกที่ดาวพฤหัสอยู่แบบนี้ยาวไปจนถึงเดือนกันยายน 2565 นะคะใครคิดจะทำอะไรแบบที่แอดมินบอกก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจทำเพราะเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะขอให้ร่วมกันทำกับคู่ครองคนรักหรือว่ามีหุ้นส่วนผู้ร่วมงานทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมเวทน้ำหนักให้รอบคอบระหว่าง ดาวอังคารและดาวพระศุกร์ที่เตือนซึ่งดาว2ดวงเนี่ยเขาอยู่แค่2เดือนดังนั้น2เดือนเนี่ยอาจจะช้าๆหน่อย2เดือนตั้งแต่แอดมินบอกแล้วหลังจากนี้2เดือนเริ่มทำแบบเร็วๆรุกคาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นอยู่ยาวจนถึงกันยาดาวเสาร์นั้นอยู่ยาวไปอีก2ปีนะคะในส่วนของโชคลาภนั้นไม่อยากบอกก็ต้องบอกว่าดาวเกตเดินเข้าสู่ภพเรือนลาภะชาวพิจิกจะมีลาภลอยแบบฟุกๆอย่างที่แอดมินบอกในตอนต้นคลิปเลยและมันเป็นลาภลอยแบบฟุกที่ไม่ได้ตั้งใจจะมีไอ้ที่ตั้งใจอาจจะไม่มีและจะเป็นแบบนี้จนถึงประมาณวันที่9กรกฎาคมนะคะเอาจริงๆแล้ว มันมีเรื่องฟุกๆมาตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม ลองทบทวนดูว่ามีโชคลาภอะไรเข้ามาบ้างไหม โชคลาภที่ไม่ได้ตั้งใจ การงานที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าดาวพระเกตุนั้นก็คือเรื่องของความปรวนแปร อะไรก็ตามที่มันปรวนแปรที่มันไม่ได้ตั้งใจที่มันไม่ได้คาดคิด นั่นก็คือดาวพระเกตุนะคะเรื่องหน้าที่การงานในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับแอดมินแล้วมองว่าพิจิกนั้นค่อนข้างดี ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชค แม้จะเป็นราชาโชคในเรือนมรณะแอดมินว่าก็ยังไม่ได้แย่มากนัก มองว่ามันมีโอกาสมากเลยที่คุณจะได้ ทำงาน ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะงานที่ติดต่อกับชาวต่างประเทศ ชาวต่างชาติ หรือมีโอกาสจะได้ไปประสานงานกับชาวต่างชาติ และมันได้รับผลสำเร็จแบบสูงสุดด้วย จากความเพียรพยายามจากสิ่งที่ชาวพิจิกเคยกระทำมา หลายคนนะคะ ชาวพิจิกหลายคนจะมีโอกาสได้รับผลดีเกี่ยวกับที่ดินมรดกประสบความสำเร็จในเรื่องการงานที่ทำร่วมกับคนอื่นเป็นอย่างมาก ยิ่งถ้าทำงานร่วมกับคนต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย จะได้รับความไว้วางใจ จะได้รับการโปรโมท จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับความ เชื่อมั่นน่ะ แต่หากดาวนี้นะคะ หมายถึงว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ย เล็งกับดาวพื้นดวงในองศาที่ไม่ดีแล้วเกิดด้านเสียขึ้นมา ก็เป็นไปได้ว่ากิจการงานมีแนวโน้มจะเสียหายหรือว่าอับเฉาซบเซาลงไป มันไปพ้องต้องกันกับดาวพระศุกร์และอังคารที่แสดงพลังดาว บอกกล่าวและเตือนชาวพิจิกว่าให้ระมัดระวัง ดังนั้นหัดสังเกตตัวเองเวลาที่ฟังแอดมินไปเนี่ย แนวโน้มไปทางไหน ดีหรือแย่ตรงกับที่แอดมินบอกไหม จะได้วางแผนชีวิตตัวเองให้ถูกต้อง ถ้ามันไม่ตรงก็แสดงว่าดาวพื้นดวงเราส่งผลไม่ดี ก็ต้องระมัดระวังตัวเอง แต่ก็ต้องไม่ระแวงเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราระแวงเกินไปเราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วเราก็จะเกิดความลังเลมากขึ้น ก็อย่างที่แอดมินบอกอะไรจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจผิด เราทำดีที่สุดด้วยการหาข้อมูลให้มากที่สุดนะคะ ในส่วนของความรัก ชาวพิจิกที่ยังไม่มีใครหัวใจว้าเหว่มาตลอดเดือนนี้มีโอกาสแล้วค่ะที่จะพบผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่ มีเสน่ห์ แต่เป็นเพราะอะไรชาวพิจิกจึงยังไม่รู้สึกชอบเขายังรู้สึกขัดหูขัดตา เพราะว่ายังมีดาวพระราหูและดาวพุธมากุมร่วมกันในลัคนาราศีแห่งความรักของคุณนั่นเอง และตัวแทนดาวแห่งความรักของคุณเองก็บ่งบอกว่าหากจะพบเจอใครก็มักจะเจอคนที่แก่กว่า เป็นผู้ใหญ่กว่า รวมไปถึงอาจจะพบเจอคนไกลๆที่จะเจอกันในต่างแดนต่างแคว้น หรือในยุคสมัยนี้ที่เรียกว่ายุคสมัยโควิดก็จะต้องบอกว่าอาจจะพบเจอคนคนนั้นทางอินเทอร์เน็ตก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับคนมีคู่ในระยะนี้นะคะ มีโอกาสอย่างมากที่จะได้พากันไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดน หรือไปเที่ยวในแดนไกล หรือไปพักผ่อนในที่สงบสบายใจ มีโอกาสได้คิดได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่ เรื่องของการจัดซื้อ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ จับเขาคุยกันเรื่องบ้านรถที่ดินอันนี้เป็นไปได้ เพียงแต่ว่าความเห็นยังไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย ยังไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นัก แต่ก็ขอให้พูดคุยกันด้วยการฟังอีกฝ่ายพูดฟังอีกเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่ง ให้จบค่อยนำเสนอความคิดเห็นของตัวเองออกไป มันก็จะทำให้ใจเย็นลง เพราะอะไรถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าดาวราหูนั้นเข้าพบคู่ครอง แต่ก็กุมร่วมกันกับดาวโชคลาภและดาวมรณะเหมือนกัน ดังนั้นพูดจากันให้เย็นหูเย็นใจ จะทำอะไรฟังกันละกันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ฟังกันมันมีเหตุเพศภัยให้ต้องแยกย้ายจากกันอยู่เช่นกัน เพราะเวลาที่ดาวราหูอยู่ในภพปัตตานีแล้วเล็งรักนั้น บางคู่ถึงกับเลิกรากันไปเลย ดังนั้นแอดมินก็เลยชี้ให้เห็นไว้ก่อนนะคะสำหรับสุขภาพของชาวเมถุนในเดือนนี้นั้น แอดมินขอให้ระมัดระวังในเรื่องของสายตา เรื่องของตา เรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เตะนั่นโดนนี่โดนมีดโดนอะไร ขอให้มีสติให้มาก เพราะว่ามันจะมีเรื่องของเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอยู่เสมอ ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ด้วย ไม่ใช่แค่เพราะอากาศเปลี่ยนแปลง แต่เพราะว่าดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตอยู่ในภพที่ไม่ดีนะคะ ฟังคลิปนี้แล้วชอบกดติดตามให้แอดมินด้วย อยากให้กำลังใจให้แอดมินทำช่องนี้ไปนานๆ กดแชร์จะขอบพระคุณมากนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ